สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านั่นเองหลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างทุกคนสำหรับตัวคลาสอาชีพนะครับก็ไม่มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็ ดู cutscene ที่ดูฉากนะครับเป็นไง และตอนนี้นะครับมันมีในส่วนของ ต้องเรียกว่าอะไรอะโซนภูเขาไฟใช่ไหมไบโอมภูเขาไฟเข้ามาแทนที่ในส่วนของโซนหิมะเว้ยทุกคน นี่ฮะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับตัวเนื้อเรื่องนะ คนป่าสองคนไม่เคยเจอภูเขาไฟอ่ะไม่เคยเจอไฟอ่ะ <laughs> อีกตัวนึงก็อะไรวะเอา snowball มาปาคือมันไม่มี snowball แล้วเว้ย อ่าฮะ นี่ฮะมันเป็น part 1เหรอ biome คือ biome ภูเขาไฟ part 1เว้ยทุกคน แล้วก็ตัวนี้ครับมันเป็น quest ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น quest ลับนะฮะตัวนี้คือให้จัดการแมงปอ แมงป่องไม่ใช่แมงปอแมงป่องนะครับ100ตัวทุกคนตัวนี้นะครับมันให้เราเนี่ยไปผลิตกระสุนในเขตภูเขาไฟนั่นเองและตัวนี้นะครับมันให้เราเอาพวกลัทธิไปบูชานะครับมาเดี๋ยวคลิปนี้จะสอนวิธีการทำ quest ด้วยเลยก็แล้วกันทุกคนแล้วก็พาไป survey เขตโซนภูเขาไฟเพราะว่าพี่เนี่ยไปเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับอ่ะปะลุยโอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับพี่ก็ได้สะสมทรัพยากรที่จะพาไปทำ quest ในโซน biome เป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็จะมี ซากนะครับไอ้พวกลัทธิที่ต้องใช้นะครับแล้วก็จะมีพวกถังน้ำมันใช่ไหมที่เขาให้เราเอาไป craft ของใน โซน biome ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ถุงตัวนี้ครับมันมีถุงใหม่เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเก็บถุงใหม่นะเราต้องใช้ถุงระดับดีทุกคนห้ามไปเก็บถุง25นะเก็บถุง15เอาทุกคนแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเดี๋ยวเก็บพวกนี้มานะครับพวกน้ำมันไม่รู้ว่ามันหายบั๊กหรือยังนะครับเพราะว่าล่าสุดที่พี่เข้ามาเล่นเนี่ยมันยังบั๊กอยู่เว้ยทุกคนแล้วก็เตรียมตัวเอาไว้ด้วยนะ ถ้าจริงๆอ่ะคือพยายามอย่ากอคลิปนะคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับมันมีโซนไบโอมใช่ไหมแล้วมันเอาโซนหิมะออกใช่ไหมทุกคนแล้วหน้าหนาวแม่งยังอยู่เว้ยแล้วที่คือแบบอะไรรู้ไหมคือแบบพีคๆคือ หน้าหนาวยังอยู่แมมมอสไม่มีหมวกกันหนาวไม่มีเพราะฉะนั้นเตรียมซุปไว้ด้วยทุกคนเตรียมซุปไว้ด้วยนะครับกันแข็งเตรียมซุปเอาไว้ด้วยกันแข็งเพราะว่าโซนไบโอมเนี่ยอันตรายมากๆทุกคนอันตรายมากๆถ้าเล่นคนเดียวนะครับแนะนำให้สร้างเครื่องชุบชีวิตเอาไว้ก่อนแล้วค่อยไปตะลุยในโซนนั้นละกันแต่ถ้าเล่นหลายๆคนเนี่ยก็ไปกันเป็นทีมนะครับมันจะปลอดภัยที่สุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้พี่พาไปดูแล้วกันมาพาทำ quest ด้วยนะครับอย่างที่บอกต้นคลิปโอเคของเราพร้อมนะครับมีปืนเลเซอร์แล้วก็ปืนไรเฟิลนะครับแล้วก็ศูนย์รีโวไอตัวนี้ไฟฉายเรียบร้อยฮะแล้วก็ซุปเซิร์ฟนะครับ bandage พร้อมนะฮะอ่าฮะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราลุยกันเลย มาแล้วฮะสำหรับโซนนี้นี่ดูเป็นไงทุกคนโซนนี้โคตรตึง นี่ฮะ เดี๋ยวพาไปดูโซนนู้นก่อนเลยแล้วกันวิ่งตะลุยเข้ามาเลย พาไปดูโซนไอตัวที่เราต้องผลิตอาวุธนะฮะมันจะอยู่แถวนี้ไอ้นี้มันหน้าถ้ำนี่หว่า ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ค่อยเข้ามาดูนะครับนี่เอาขึ้นหอคอยก่อนแล้วกันทุกคนนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นหอคอยแม่งเลย อ่าฮะ ระวังนะไอ้พวกนี้มันปีนบันไดได้ด้วยนะบางทีอ่ะ เนี่ยไม่ได้ว่ะต้องโอ้โหแล้วแม่งถือไอ้นี้ด้วยลูกตุ้ม นี่ไง นี่ไง โอ้โหอ่ะนี่ข้างล่างข้างล่างระวังนะแมงป่องทั้งนั้นเลยครับแมงป่องก็เป็น quest ของเราเหมือนกันทุกคนอ่ะ ถ้าใครมีปืน ไซบอร์กก็จะโอ้ มีใครมีปืนไซบอร์กก็จะแบบสบายสบายหน่อยนะฮะ quest กำจัดแมงป่อง100ตัวถ้าจำไม่ผิดนะฮะอ่ะฮะ แล้วก็นี่เปิดกล่อง ดูได้อะไรทุกคน ปั๊บโอ้โหหน้าไม้หน้าไม้แม่งกากนะครับกากมากหน้าไม้อ่ะเดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดู นี่ครับ crossbow เนี่ยหน้าไม้ที่พวกลัทธิมันถืออะโคตรกากเลยทุกคนเบามากนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมัน นี่ขึ้นไปข้างบนข้างบนข้างบนสิ่งที่เราจะพาขึ้นไปนะคือข้างบนนี้อ่ะฮะ ขึ้นไปเลยทุกคน ระวังด้วยนะครับมันมีลัทธิต้อนรับเราอยู่2ตัวนะฮะเพราะฉะนั้น แบบนี้แล้วก็ ขวานอยู่ไหนวะ โอเคขวานจามแม่งเลยเนี่ยฮะอาวุธประชิดสามารถตีได้ทุกคน แล้วก็มีกล่องด้วยเปิดกล่องก่อน ได้แล้ววะ โอ้โหหน้าไม้อีกแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไงสังเกตดีๆนะครับข้างบนมันจะเป็นปล่องส้มๆทุกคน เราต้องมาทำกระสุนในโซนนี้แหละคนดู ฮะแล้วคือแบบแม่งอันตรายมากนะฮะโซนนี้ดูดิลัทธิ ค่อยๆสอย เป้งเป้งเห็นปะ โอ้โหเป็นไง คือถ้ามีคลาสไซบอร์กอ่ะมันก็สบายไง แต่ถ้าไม่อุ้ยไอ้เหี้ยมืดปะเนี่ยอุ้ย มืดนี่อันตรายนะทุกคน พยายาม เคลียร์ให้เสร็จก่อนมืดแม่งมีน้ำมันด้วย อ่าฮะมีเหล็กข้างบนมีอ๋อดูเอ้แป้งถือโอ้ my god ใครจะเอากับมึงอะพี่ชาย โหดเกิน ยิงได้ปะ โอเค มันมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า นี่ฮะโอ้โหมันถือลูกตุ้มไง อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วคืนนี้มืดด้วยเดโอ้โหไม่ใช่แม่งไม่ใช่ตัวเดียวเดี๋ยวพี่ชายกูจะตาย เดี๋ยวนะเจอกวางมะเนี่ยเจอทั้งกวางเจอทั้งหมาไม่เอานะเฮ้ย เดี๋ยว แบนเนต เอาเด มาเด มาเด มาเดค่อยๆเคลียร์ทุกคนมันโหดมากนะฮะในนี้ ไม่อยากเสีย200โลนะฮะ <laughs> ค่อยๆค่อยๆอ่าฮะถึงแล้วทุกคน ตรงนี้ฮะเขาให้ยัดน้ำมัน ไม่รู้ว่าหายบั๊กหรือบัง นี่ไงทุกคนเห็นไหม มันผลิตอยู่เห็นไหมนี่ครับตอนที่พี่เข้ามาเล่นรอบแรกอ่ะมันบั๊กอยู่เว้ย มันได้อะไรวะเนี่ยโอ้ยกระสุนของอะไรอ่ะ กระสุนของอะไรวะ ของไรเฟิลเหรอ อ๋อมันสุ่มเหรออ๋อมันสุ่มว่ะทุกคน นี่ไงเชื้อเพลิงเห็นไหมเชื้อเพลิงในการผลิตลูกกระสุนนะครับ มันสุ่มใส่ไปเลย โอ้ยเรามีน้ำมันเยอะ ไม่ต้องกลัวฮะตอนนี้เห็นไหมเอ้ยไอโบมึงไปไกลๆเลยโบ กูไม่อยากคุยกับมึงตอนนี้ไม่ว่างคุยกับเอง ช้าสักทีเดี๋ยวพี่ชาย นี่ฮะมันผลิตกระสุนเห็นปะ ก็ผลิตไปเรื่อยๆทุกคนแล้วเราน้ำมันเยอะไง ใส่เข้าไป คือถ้าใส่ถังใหญ่มันจะโอเคกว่าไงอันนี้พี่ใส่ถังเล็กนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่รู้ใส่ได้ป่ะเดี๋ยวลองที่มันมีฐานให้ก้อนหนึ่งพอดีนะ สังเกตดูใส่ปั๊บ ได้ป่ะวะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันเผาไปแล้วอะมันได้ยินเสียงเผาอะ น่าจะได้อยู่นะฮะ ไอกระสุนสีส้มๆเมื่อกี้น่าจะเป็นลูกกระสุนไอ้นี่นะ shotgun นะครับใช่แหละมันคือกระสุน shotgun แหละพี่ว่า เนี่ยฮะกระสุนผลิตได้เลยเราไม่ต้อง craft เครื่องทำกระสุนเว้ยทุกคนเอาน้ำมันมาใส่นะครับ เนี่ยฮะหมดปัญหาเรื่องกระสุนแล้วเว้ยทุกคน ใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องกระสุนนะครับใครที่แบบติดใจหรือว่าชอบในอาชีพ Big Game Hunter นะครับนี่สามารถทำกระสุนได้แบบนี้ เห็นปะ เราต้องทำไปเท่าไหร่วะมันให้เราทำกระสุนเท่าไหร่วะ50ชิ้นปะให้มันลดไปครึ่งนึงก่อนแล้วกันแล้วค่อยใส่เชื้อเพลิงเข้าไปใหม่นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เข้าไปเลยแบบพืดๆๆเลยเนี่ยมันเสียเปล่ามันเสียทิ้งทุกคน เห็นปะ อุ้ยแม่งเป็นถังใหญ่นี่หว่าเป็นไงหมดปัญหาเรื่องกระสุนทุกคนเนี่ยเรายืนทำตรงเนี้ยครับจน quest เสร็จได้เลยนะฮะ เฮ้ยพี่จำได้มันมีกล่องข้างหลังด้วยนี่หว่านี่ทุกคนมันมีกล่องข้างหลังด้วยนะครับ อย่าลืมมาเปิดกล่องข้างหลังนี่นะดูดิว่าได้อะไร โอ้ my god นี่ฮะของดีทุกคน นี่ดาบใหม่ดาบใหม่ โคตรตึงดาบเล่มนี้ทุกคนเดี๋ยวไปลองกันนะไปลองของกันไป วู้ฮู้ ไหนไหน เราต้องหาโบสถ์มันมีโบสถ์นี่จัดการในพวกนี้ก่อน อย่าตกลงไปในลาวานะ <laughs> ลาวามันมี damage ด้วยนะ อ่ะเก็บมันขึ้นมาฮะเราต้องใช้ ศพพวกมันเริ่มมีคุณค่านะฮะก็ patch นี้แหละทุกคน <laughs> มีกล่องอะไรก็เปิดไปนะครับมันจะมีกับดักด้วยนะคนดู แต่ว่ากับดักมันก้องแก้งไปหน่อยอ่ะได้มาอันนึงพอดีเดี๋ยวจะพาไปลองกับดักกัน แล้วก็จัดการได้จัดการไปเลยครับตัวไหนที่แบบว่าเห็นแล้วแบบ น่าจัดการทิ้งก็จัดการไปเลยอยากเก็บมันไว้ เก็บไว้ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเสี้ยนหนามนะฮะในการเดินทางเปล่าๆทุกคน นี่ อย่าตกลงไปเลยนะ ดาบอยู่ไหนวะ นี่ไงดาบใหม่ นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเก็บมาก่อน เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน ใช้ปืนดีกว่า เป้ง เดี๋ยวค่อยไปจัดการพวกลัทธิแล้วกัน กระสุนมีเยอะฮะ เยอะจัดเลย โอ้โหแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเห็นปะ เราต้องพกไอ้นี่มาด้วยนะ ซุปมาด้วยนะครับเพราะว่ามันมีหน้าหนาวนะฮะหน้าหนาวยังอยู่นี่กล่องอยู่ข้างบนอันนึงเห็นไหมตรงโบสถ์นะครับกระโดดขึ้นไปเอา ปั๊บเปิดได้อะไร ไม่เอาดาบนะ ถ้าดาบนี่คือซ้ำนะ ปั๊บนี่ของดีทุกคนนี่ถุงใหม่ถุงใหม่นะครับถุงราวานี่ฮะ20 ชิ้นก็คือถ้าใครอยากจะใช้ถุงนี้นะครับห้ามเก็บถุง25ชิ้นมานะมันเป็นถุงที่ OP อีกถุงหนึ่งทุกคน OP ยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวจัดการไอ้พวกเวนนี้ก่อน <laughs> เฮ้ยไอ้พวกนี้ก่อนนี่ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยที่เห็นเป็นเนี้ยมันคือ พุ่มหญ้าพวก แมงป่องนะครับเนี่ยพอเราเดินไปใกล้ๆหรือเดินเฉียดมาเนี่ยบางทีจะมีแมงป่องโผล่ออกมาเห็นปะเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เป็น quest เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวกูแข็งละ โอ้ my god นี่ไงแล้วมันแข็งไงแล้วมันแข็งไง เรียบร้อย อ่ะฮะ เหมือนใกล้มืดปะวะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน มืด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 อย่าอยู่ที่ต่ำอยู่ที่สูงเข้าไว้ทุกคน มืดและอันตรายเห็นไหมกวางมันสปอนนะฮะระวังด้วยระวังด้วย โอเค เดี๋ยวไอ้พวกนี้ได้ใช้หมดเลยนะครับนี่ไงไอ้โบโอเคสวยไอ้โบตกลงไปละ โอเครอเช้าทุกคน นี่ฮะตอนนี้มีเนื้ออยู่ข้างล่างนะทุกคนเดี๋ยวจะแสดงผลของถุงนี้ให้ดูว่ามันดียังไงนะฮะ ไอ้โบมันจะสปอนมาอีกไหมเนี่ย เช้าแล้ว มานี่คือเนื้อดิบเว้ยทุกคนเก็บเนื้อเข้าถุงนี้นะครับปั๊บ เห็นปะแล้วโยนออกมา สุก กินได้เลยเป็นไง โอ้โหเนี่ยเห็นปะ กินได้เลยฮะ อะไรวะเนี่ยแล้วอาชีพนักดับเพลิงไปไหนฮัลโหล อ่ะมาเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในฮะข้างในมันเป็นแบบนี้ทุกคนนี่แบบนี้เลย โซนข้างในก็จะเป็นนี้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ภูเขาไฟหิวโหยใช่ไหมนี่ฮะสิ่งที่เขาต้องการนะฮะก็คือพวกลัทธิพวกนี้ทุกคนเราเก็บลัทธิพวกนี้เข้ามานะฮะแล้วก็เอามายืนอยู่ตรงปากเหวเราห้ามตกลงไปนะเพราะถ้าตกลงไปนะฮะสภาพก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน <laughs> แล้วก็โยนลงไป นี่นะครับ เป็นไง มันจี้ไปหมดเลยครับ เห็นไหมเห็นปะนี่ฮะและนี่คือของที่เราได้ทุกคนพวกเจมแดงเจมเขียวนะครับ คือ ใครที่แบบว่าทำวันนะ อุ๊ย โยนลงไปทำไมวะทั้งเจมแดงเจมเขียวเลย ก็คือเราเอาศพพวกลัทธิอะที่มันตุยอยู่ตรง ขอบฐานเราอะเวลาเรา AFK อะเราสามารถเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ได้นะคือแบบถ้าขยันเดินนะแบบลากมันมาที25ตัว20ตัวนะมาทิ้งมาทิ้งมาทิ้ง มันก็จะสุ่มของรางวัลไว้สำหรับตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูจุดต่อไปดีกว่าไหมมันมีจุดไหนอีกวะไม่น่ามีแล้วนะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น quest ใช่ไหมที่แบบว่าให้เราเอาลัทธิมาทิ้งอ่ะแล้วก็จะมี quest ลับอีกหนึ่ง quest ลับก็คือ ที่มันเป็นอะไรเอ่ยใช่ไหมก็คือให้เราเนี่ยเอาศพเพื่อนอ่ะมาโยนเว้ย quest ลับมันถึงจะขึ้นนะ quest ลับของ patch นี้ก็คือเอาศพเพื่อนเนี่ยมาโยนตรงนี้ทุกคนเข้าใจยัง แต่ว่าพี่เล่นคนเดียวนะฮะไม่มีเพื่อนก็ กระโดดลงไปเองก็ achievement ไม่เสร็จนะฮะ <laughs> ต้องเอาศพเพื่อนมาทิ้งนะทุกคนพวกนี้ก็ เนี่ยสะกิดไม่ได้เลย เนี่ยเห็นไหมมันมีแมงป่องออกเห็นปะเห็นไหมสะกิดปุ๊บมีแมงป่องออก ประมาณนี้ ก็จัดการให้เสร็จให้ครบนะฮะ achievement ก็เด้งแล้วเห็นปะง่ายๆฮะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยว test ระบบให้ดูเลยทุกคน นี่ฮะสำหรับ ดาบไฟที่เราได้มาใหม่เฮ้ยนี่ ระเบิดระเบิดระเบิดลาวาเห็นปะมันก็เหมือนกับขวดแก้วลาวาทุกคนมันจะมีขวดแก้วลาวาด้วยแต่ถ้ามันเป็นขวดแก้วใช่ไหมให้เราโยน damage มันก็จะขึ้นใช่ไหม แต่ตัวนี้มันเป็นระเบิดไหมคือแม่ง <laughs> มันก็แก๊งอ่ะ <laughs> มันก็แก๊งอ่ะแล้วจะตายไงสังเกตไหมว่าไอ้พวกนี้แม่งยิงแม่นขึ้นนะ มันยิงแม่นมากทุกคน อ่ะ ดูดาบดูดาบเห็นไหมดาบไฟดาบไฟ กูตายไงแล้วกูตายไง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนดาบไฟของดีนะครับ ตีแล้วมัน burst damage แล้วตีแรงด้วย ก็เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังหน้าล็อบบี้แล้วกันคนดูไป ฮะ ก็สรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับสำหรับ quest นะ ทุกคน quest ในป้ายนี้นะฮะ ก็อันที่หนึ่งมันเป็น quest ลับก็คือถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย ให้เราไปตรงจุดลาวาที่พี่ทิ้งศพลัทธิลงไปนะครับ ให้เอาศพเพื่อนเนี่ยทิ้งลงไปในนั้นนะ ทิ้งลงไปในลาวา quest ลับก็จะเสร็จนะครับสำหรับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือแมงป่องนะครับ หาแมงป่องยังไงนะครับ ก็คือไอหลุมที่เป็นพงหญ้ามีลูกตาสีแดงๆ ให้เราเดินเข้าไปเฉียดมันนะครับ มันก็จะเกิดเป็นแมงป่องขึ้นมานะครับ ก็กำจัดแมงป่อง100ตัวตัวนี้นะฮะแล้วก็ไอตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกให้เอาน้ำมันเนี่ยไปใส่ในเครื่อง แล้วมันก็จะผลิตลูกกระสุนออกมาเห็นไหมตอนแรกเป็น0/50นะครับ ของพี่กลายเป็น 24/50 แล้วนะ ก็เสร็จไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน แล้วก็เนี่ยครับภูเขาไฟลาวาเนี่ยมันให้เราเอาพวก ลัทธิเนี่ยไปโยนลงในนั้นเว้ยทุกคน เท่าไหร่วะ150ตัวใช่ไหมพี่โยนไปแล้ว71ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับไอ้นี่ quest ลับศพเพื่อนไปโยน แมงป่องทำกระสุนลัทธิไปโยนนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะส่วนรางวัลนะครับID ไซบอกก็เดี๋ยวพี่ประกาศผลวันศุกร์แล้วกัน แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งที่ยังปั้นไม่เสร็จนะครับ น่าจะได้ดูวันอังคารนี้แหละตัวสุดท้ายนะ ประมาณนี้ทุกคนถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่หน่อยละกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ